ใจของก้อยสลายลงทันที ช่วยบอกเจให้หน่อยว่าก้อยโทรมา อีกฝั่งของโทรศัพท์ก็ตะโกนเรียกเจให้มารับสาย ก้อยเหรอ พี่ขอโทษนะ ตอนนี้พี่ยังเล่าอะไรไม่ได้ ช่วยรออีกสักพักนะ พี่จะเขียนจดหมายไปหา ก้อยค่อยๆร้องไห้ออกมา หนูไม่รอ และรีบวางสายทันที ก้อยบอก ในเมื่อพ่อมันก็ไม่รักแล้ว เราสองแม่ลูกก็ต้องดิ้นรนต่อไป ก้อยพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะไม่ให้ฟุ้งซ่าน และฝากเจ้าธงให้พ่อกับแม่ของตัวเองช่วยเลี้ยง แต่ความเป็นจริงนั้นไม่ง่ายอย่างที่คิด ด้วยความที่ตัวเองเรียนไม่สูง จึงสมัครงานได้แค่ตำแหน่งทั่วไป ก้อยจึงลำบากตากตำก้มหน้าทำงานในโรงงานผลไม้แปรรูปในจังหวัด เพื่อนๆที่รู้เรื่องราวของก้อยต่างก็คอยให้กำลังใจก้อยอยู่เสมอ สู้ๆนะก้อย เราจะเป็นกำลังใจให้ มีอะไรขาดเหลือที่พี่ๆช่วยได้ เราจะช่วย กำลังใจของก้อยเต็มเปี่ยมทำให้ก้อยค่อยๆลืมเรื่องราวของเจลงไป วันหนึ่งในขณะที่กินอาหารกลางวันกัน สาวๆในโรงงานก็ต่างเมาส์พระเอกหนุ่มช่องหลายสีว่า คนบ้าอะไรหล่อจัง นางเอกก็สวยสวยเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยก ก้อยที่สงสัยจึงเข้าไปดูหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นด้วย ก้อยค่อยๆมองจากนางเอกไปที่พระเอก ก็พบว่า คนนี้น่าคุ้นจัง พออ่านชื่อตนจำได้ไม่เคยลืม นั่นคือแจนี่เอง ที่แท้เขาก็ไปเป็นดารา แล้วผู้หญิงคนข้างๆก็คงเป็นแฟนใหม่ของเขา แล้วคงเป็นผู้หญิงคนนั้นที่รับสายวันนั้น ก้อยรู้สึกโล่งมากที่เห็นว่าเจไปได้ดีแล้ว และเขาเองก็ไม่มีอะไรติดค้างใจ วันนั้นก้อยทำงานด้วยความเหม่อลอยจนถึงเวลากลับบ้าน หน้าบ้านก้อยวันนี้มีสิ่งแปลกตา คือมีรถเก๋งคันหนึงจอดอยู่ ตนจึงเข้าไปถามพ่อกับแม่ว่า ใครมากันละเนี่ย เรามีญาติรวยด้วยเหรอ ก็เห็นชายหนุ่มที่เห็นตอนกลางวันเล่นกับเจ้าธงมันอยู่ และเขาคือเจ เจสารภาพว่าตอนนั้นเขาโดนพวกแมวมองทาบทามทำให้ไม่มีเวลาเลยต้องไปฟิตหุ่น เรียนการแสดง และเขาขอให้เจปกปิดเรื่องแฟนสาวที่ต่างจังหวัดทุกช่องทาง เพราะนักข่าวและประชาชนถ้ารู้ว่าดาราในสังกัดมีเมียมีลูกแล้วจะเสียเรตติ้งไปทำให้เจต้องปกปิด เจยังรักษาสัญญาเสมอไม่เคยเปลี่ยน ก้อยรีบเข้าได้กอดเจ และเผลอตีไปเบาๆด้วยว่า หลอกกันได้นะ พี่รู้ไหมว่าฉันต้องลำบากแค่ไหน เจไม่ได้พูดอะไรและรักษาสัญญาว่าหลังจากนี้จะติดต่อมาบ่อยมาก แต่ต้องห้ามบอกให้ใครรู้นะ จนกว่าประชาชนจะทำใจรับได้กับเรื่องพวกนี้ และก้อยก็ต้องไปทำงานแล้วนะ พี่จะส่งเงินให้ทุกเดือน ขอบคุณมากที่เลี้ยงเจ้าธงมาอย่างดี เรื่องราวของเจและก้อย ยังคงต้องเผชิญกับบททดสอบต่อๆไป และอยากให้ทุกคนได้คิดว่า จงรักษาสัญญาให้มั่นอย่างเช่นวันๆที่เคยให้กัน